ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีสามดาว อีเวนต์ สิบ ปีแห่ง Clash วันนี้แก้วมากับด่าน สองพันสิบห้า ในปี สองพันสิบห้า ผู้คุมยิ่งใหญ่มาพร้อมกับศาลากลาง สิบเอ็ด อาคมมืดอันแรกมาเยือน อยู่ดีๆศาลากลางก็ย้ายเข้ามาข้างในฐาน ด่านนี้เราจะเจอกับบ้าน สิบเอ็ด เจอบ้านที่จัดมาเป็น สองศูนย์หนึ่งห้า มีป้อมอินทรีย์สี่ป้อม ดูทรงแล้วค่อนข้างน่ากลัวเลย แต่แก้วจะมีวิธีเข้าง่ายๆเลยนะครับ เราจะทำการใช้แผ่นไหวลงไปที่ป้อมอินทรีย์ให้ปล่อยลงไปที่ด้านซ้ายนะครับของป้อมอินทรีย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับลงไป แล้วก็จะปล่อยขวานลงไปตรงนี้นะครับที่ปราสาทแคน มันจะมีรูรูโหว่อยู่นะครับ เราจะปล่อยยาพิษลงไปก่อนครับสองขวด แล้วปล่อยขวานลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม แม่มดออกมาแล้วก็จะตายลงไปนั่นเอง แม่มดออกมานะครับ แล้วก็จะตายลงไป และความสามารถที่จะโจมตีป้อมอินทรีย์ได้นะครับ ก็จะไปด้านซ้าย เราสามารถที่จะเข้าไปได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าด้านขวาครับที่ทางฝั่งของป้อมอินทรีย์ด้านขวาล่างครับ ก็จะปล่อยหมูป่าลงไป ให้ปล่อยหมูป่าครับลงไปด้านล่างเลย ก็ปล่อยลงไปหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปที่ป้อมอินทรีย์ และเพื่อที่จะโจมตีป้อมอินทรีย์ให้พังลงไป หมูป่าจะเข้าไปนะครับ เรามาด้านขวา เพื่อที่จะทำการใช้ขวานลงไปนะครับ โจมตีกับป้อมเทสลา มาดูที่หมูป่าก่อนครับ ก็จะโจมตีป้อมอินทรีย์ และป้อมอินทรีย์จะพังลงไป เราไปด้านบนเลยนะครับ ก็จะเข้าด้วยขวาน ให้ปล่อยขวานลงไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไป ตามด้วยปู่เดนครับ ปล่อยขวานลงไปหมดเลย ปล่อยนางฟ้าลงไป แล้วปล่อยปู่เดนลงไปนะครับ ใช้ท่าไม้ตายคัมภีร์ต่างของปู่เดนเลย แล้วก็ปล่อยน้ำยาวิ่งไวลงไป หนึ่ง สอง สามขวดครับ แล้วก็ใช้แผ่นไหวลงไปด้านซ้าย ด้านขวาครับ เพื่อที่จะโจมตีกับ ป้อมอินฟูโนครับ ให้ให้เลือดมันลดลงไป ขวานจะเข้าไปครับ โอเค ด้านขวาครับ ป้อมเทสลาที่เป็น signature พังลงไปแล้ว ขวานจะเข้าไปด้านในครับ แล้วก็จะเข้าไป ซึ่งจะเข้าไปด้านล่างครับ อ้าว ยังไง จะออกมาด้านล่าง จะไปด้านบนครับ ยังไง เอาเดินไปด้านบน อ่ะ งงครับ งงนะ สับสนอยู่ครับ แล้วก็จะไปด้านบน แล้วปล่อยแผ่นไหวที่มีครับ ลงไปที่ป้อม เอ็กโบ ด้านล่างเลย เพื่อที่จะทำ damage กับป้อม เอ็กโบ แต่ดูเหมือนว่าขวานจะเข้าไปที่ที่ทรัพยากรครับ ก็โจมตีเราไม่ได้ครับ ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายเลย แต่ดูเหมือนว่านางฟ้าครับ จะไม่ฮิวเลือดให้กับขวานครับ จะฮิวเลือดให้กับปู่เดน เฮ้ย ขวานอยู่นั่นน่ะ ก็ไปสิ โอเค ขวานจะลงมาด้านล่างครับ แล้วก็จะไปที่ ป้อมปู่เดนด้านล่างเลยครับ แล้วก็จะไปด้านขวา นางฟ้าไม่มาฮิวเลือดให้นะครับ อาจจะงานเข้าได้ โอเค ขวานจะลงไปนะครับ แล้วก็จะไปด้านซ้าย ก็จะไปที่ป้อมเครื่องกวาดอากาศเลย แล้วก็จะไปด้านล่างครับ ที่ป้อมเครื่องกวาดอากาศสามป้อม ขวานพยายามที่จะเข้าไปนะครับ แต่นางฟ้าใจเกเรครับ ไม่สามารถที่จะเข้าไปฮิวเลือดให้กับขวานได้นะครับ โดยด้านล่างจะมีกับดักระเบิดยักษ์เยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่ โอเค นางฟ้าใจดีครับ กลับมาเยียวยาให้ขวานแล้วนะครับ ก็จะมา แล้วก็จะเยียวยาให้ขวานครับ ขวานก็จะได้รับการเยียวยา แล้วก็จะไม่ตายลงไปนั่นเอง โอเค เราเหลือเวลาอีก ยี่สิบ วินะครับ สุดท้าย ขวัญเข้าไปนะครับ เจอสปงสปริง เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เหลือด้านขวา ก็จะเป็นป้อม X โบนครับ เราก็จะโจมตีได้ แล้วก็จะเหลือเป็นกระต๊อบที่ก่อสร้างก็จะอยู่ด้านใน แล้วเราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นั่นเอง ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ สามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้ากดเติมเกม ขอบคุณมากๆครับ